สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกะปิคลองโคลนเคยตาดำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนผสมใดๆนะคะ นอกจากเนื้อเคยล้วนๆนะคะทำจากเคยเล็ก หรือเรียกอีกอย่างว่าเคยแป้งนะคะ เป็นสินค้าหายากนะคะ เคยแป้งหายากค่ะ ไม่เค็มนะคะ สะอาด ไม่มีสิ่งเจือปนใดๆ ทำจากเนื้อเคยเล็กล้วนๆนะคะ ถ้าเคยเล็กมากเท่าไหร่ตาเคยก็จะเล็กและก็มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ค่ะ ตาเคย เห็นตาเคยไหมคะเนี่ยค่ะ ตาเคย นะคะตาเคย ตาเคยเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาเรียกตาเคย เคยตาดำค่ะ